เกิดอะไรขึ้นกับข้าราชการทำไมต้องมีการปรับวงเงินค่ารักษาพยาบาล เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาชวนคุยอีกหนึ่งประเด็นร้อนครับทุกคนที่แบบว่าเรียกได้ว่าผมเชื่อว่าน่าจะอยู่บนหน้าฟีดทุกคนน่ะแล้วถ้าทุกคนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะครับ มีการ discuss กันมีการบ่นกันมีการพูดถึงเนี่ยค่อนข้างฉ่ำพอสมควรเลยครับ นั่นก็คือข่าวเรื่องกรมบัญชีกลางนะครับ มีการปรับกฎเกณฑ์ใหม่ก็คือข้าราชการที่อยู่ในสิทธิ์รักษาพยาบาลของข้าราชการนะครับ จะมีการงดจ่ายยาบางตัวคือจะไม่จ่ายเลยครับ แล้วก็จะมีการกำหนดเพดานสำหรับยาที่มันค่อนข้างมีราคาสูงที่มันเอาไว้รักษาพวกโรคร้ายแรงต่างๆนะครับ ซึ่งประกาศนี้นะครับจะมีผลเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกา 68 นี้นะครับ จะบอกอยู่ 2 เรื่องหลักครับ ก็คือยกเลิกยาที่มันแพงๆครับพวกมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งต่อมน้ำเหลืองต่อมลูกหมากเต้านมนะครับรวมถึงพวก targeted therapy นะครับจะไม่สามารถเบิกได้แล้วนะครับ และอย่างที่2ครับก็จะมีการกำหนดเพดานค่ารักษายาบางตัวยาบางรายการนะครับพวกมะเร็งพวกโรคโลหิตวิทยานะครับพวกรูมาติกรูมาตอยผิวหนังเรื้อรังหรือว่าโรคทางประสาทนะครับโรคเหล่านี้ก็จะถูกอั้นก็คือจะไม่ได้จ่ายเท่าไหร่ก็เบิกได้นะครับแต่ว่าจะมีการอั้นนั่นเองครับโดยสรุปนะครับก็คือสวัสดิการรักษาพยาบาลเหล่านี้ครับก็จะได้สิทธิประโยชน์ที่มันลดลงนะครับแล้วก็อาจจะเบิกได้ไม่เต็มเบิกได้ไม่ฉ่ำเท่านั้นนะครับซึ่งบอกกับทุกคนแบบนี้ก่อนนะครับไอ้ระบบที่เป็นเรื่องของสวัสดิการสังคมเรื่องของรักษาพยาบาลเนี่ยจริงๆคนไทยเราทุกคนนะครับมีระบบรองรับอยู่แล้ว พนักงานประจำก็จะอยู่ในประกันสังคมเนาะใครที่เป็นข้าราชการก็จะสามารถใช้สิทธิรักษาพยาบาลของข้าราชการได้ ส่วนถ้าใครไม่อยู่ทั้ง2ตัวก็จะเข้าบัตรทอง 30 บาทได้นะครับดังนั้นมันก็จะเป็นระบบสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนควรจะได้รับอยู่แล้วนะครับพอข่าวเรื่องนี้ออกมานะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมจากทางฝั่งข้าราชการด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าราชการเนี่ยเขาก็ไม่ได้เบิกได้เต็มเบิกได้ฉ่ำเบิกได้ทุกกรณีอย่างที่ทุกคนเข้าใจมาก่อนหน้านี้ครับจริงๆมันก็มีบางรายการที่เบิกไม่ได้แล้วก็มีอั้นอยู่แล้วพวกค่าทันตกรรมค่ารักษาบางรายการอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยมันทำให้สิทธิประโยชน์ของข้าราชการลดลงจริงๆครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าพอข่าวนี้ออกมาก็ค่อนข้างตื่นตูมพอสมควรเพราะว่าสิทธิพิเศษต่างๆมันลดลงนะครับรวมถึงก็จะมีกลุ่มที่เป็นตัวแทนประกันบอกว่าพอสิทธิมันลดลงแบบนี้ลองทำประกันโรคร้ายแรงเพิ่มไหมหรือว่าหาค่ารักษาพยาบาลจากการทำประกันเพิ่มเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าพอข่าวออกมาก็จะมีนักวิชาการหรือว่าคนที่มีข้อมูลเชิงลึกๆจริงๆเนี่ยออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับมันก็มียาที่เรียกว่ายาเลียนแบบที่ให้ผลเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆผลข้างเคียงแทบจะไม่ต่างกันเลยออกมานะครับดังนั้นถ้าเกิดพอเราเข้าไปรักษาเนี่ยแล้วถ้าเกิดหมอเขาจ่ายยาที่เป็นแบบพวกยาลอกเลียนพวกนี้นะครับมันก็อาจจะไม่ต้องควักเงินเพิ่มหรือควักก็ควักน้อยมากๆนั่นเองครับซึ่งต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าพวกระบบสวัสดิการสังคมหรือว่าใดๆก็ตามเหล่านี้เนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การรักษาคนหนึ่งคนให้ไปสุดทางสุดขั้วนะครับแต่เป้าหมายของเขาก็คือพยายามออกกฎระเบียบออกกฎสวัสดิการต่างๆเนี่ยให้มันครอบคลุมคนโดยหมู่มากนั่นเองครับอย่างเช่นครับ ถ้าจะยกตัวอย่างองค์กรหนึ่งที่ผมว่าใช้หลักคิดคล้ายๆกันก็คืออย่างสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือว่า DPA เนี่ยอย่างที่ทุกท่านรู้เลยครับว่าพวกเงินฝากต่างๆ หรือสถาบันการเงินต่างๆ ที่ขึ้นทะเบียนโดยตรงกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมันจะอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของ DPA หรือว่า 1 บัญชี 1 คน 1 ธนาคารเนี่ยคุ้มครอง 1 ล้าน แปลแบบบ้านๆครับทุกคนก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเรามีเงินในบัญชีต่อธนาคารไม่เกิน 1 ล้านเนี่ยสมมติว่าเกิดแบงก์รับ แบงก์ล้มละลายอะไรขึ้นมาเนี่ย DPA เนี่ยครับจะเอาเงินมาคืนเราให้ภายใน 30 วัน แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับ DPA เนี่ยคุ้มครอง 5 ล้านนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ลดลงมาเหลือ 1 ล้าน ด้วยเหตุผลคล้ายๆกันเลยครับ ก็คือตอนที่เขาคุ้มครอง 5 ล้านเนี่ยเขาสามารถคุ้มครองคนได้เนี่ยประมาณ 95 96 97%ประมาณนี้นะตัวเลขผมอาจจะไม่ได้แม่นมาก แต่พอลดลงมาเหลือ 1 ล้านเนี่ยเขาสามารถคุ้มครองได้ถึง 98-99% ดังนั้นหลักการในการออกแบบพวกสินค้าที่เป็น Public Good แบบนี้หรือเป็นสวัสดิการรัฐแบบนี้นะครับเขาจะเน้นครอบคลุมกว้างครับทุกคน แต่ว่าไม่ได้ครอบคลุมลึก ดังนั้นคนที่มีความต้องการที่มันพิเศษหรือเฉพาะทางมากๆเนี่ยอันเนี้ยต้องดูแลตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเขาพยายามออกแบบให้มันครอบคลุมมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นตัวอย่างนี้ก็จะเห็นได้จากเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการที่มันถูกมียกเลิกบางรายการแล้วก็มีการอั้นนะครับดังนั้นเนี่ยป่วยโรคร้ายแรงที่ไม่มีใครอยากป่วยขึ้นมาจริงๆตรงนี้แล้วมันเกิดป่วยทะลุขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ก็จะต้องดูแลตัวเองซึ่งมันเป็นคนจำนวนไม่ได้เยอะเมื่อเปรียบเทียบกับคนทั้งหมดละกันนะเพราะจะได้กันงบไปเผื่อคนจำนวนมากนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดถามตัวผมจริงๆนะครับผมว่าทางกรมบัญชีกลางเองเนี่ยผมว่าเขาก็คงจะมีตัวเลขที่ไม่ได้เปิดเผยออกมาหรอกครับว่าตอนนี้ผู้ป่วยโรคที่เขาอั้นค่ารักษาพยาบาลเหล่านี้เนี่ยมันเยอะขึ้นเพราะผมเชื่อว่าถ้ามันไม่ได้เยอะนะครับเขาคงไม่ออกมาแล้วก็ให้เกิดแรงต้านแบบนี้มันก็อาจจ่ายเป็นบางเคส10 เคส100 เคสได้ไม่เป็นไรแต่ผมว่ามันอาจจะทะลุเยอะมากจนมันเกินงบประมาณที่มันมีก็ได้ครับแล้วก็รวมถึงทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลแพงมากนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้เข้าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมว่าเข้าไปด้วยโรคธรรมดาเบสิกทั่วไปเนี่ย 2,000 พันปลายๆต้องโดนอ่ะผมว่าแล้ว 2,000 ต้นต้องมีแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดซับซ้อนหน่อยมีจ่ายยาเพิ่มขึ้นมีใช้หัตถการเพิ่มขึ้น 3,000 4,000 ต้องมีนะครับพอมัน 2 เรื่องนี้มาประจบกันนะครับคนป่วยเยอะขึ้นค่าใช้จ่ายแพงขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นแต่งบประมาณไม่ได้เพิ่มตามดังนั้นงบประมาณมันก็จะแบบขาดดุลลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้าปล่อยให้ลากยาวไปอย่างเนี้ยเขาอาจจะโปรเจกต์และเห็นภาพในอนาคตแล้วครับว่าถ้าปล่อยแบบไม่มีเพดานอั้นหรือจ่ายยาทุกยาที่มันแพงๆได้เข็ม 10,000 20,000 30,000 ได้เนี่ยมันอาจจะกระทบภาพรวมของสวัสดิการของข้าราชการก็เป็นไปได้ครับพอมาถึงตรงนี้นะครับผมว่าสุดท้ายแล้วการรักษาพยาบาลหรือว่าใดๆเหล่านี้มันเป็นการรักษาที่ปลายทางผมว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เรามีวงเงินประกันหรือว่ามีค่ารักษาพยาบาลที่มันเต็มแม็กเต็มเหนียวนะครับ ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีใครอยากเบิกแล้วอย่างปลายปีที่แล้วผมเป็นงูสวัสด์เนี่ยครับโอ้โหจริงๆคือค่ารักษาไม่ได้แพงหรอกครับแต่ว่าการกินยาต้านการรอให้แผลแห้งนู่นนั่นเนี่ยโอ้โหมันแสบมันทรมานมากๆอันนี้แค่เป็นงูสวัสด์พักฟื้นที่บ้านได้นะครับแต่ถ้าทุกคนเป็นโรคอย่างข้างบนที่ยาเขาไม่จ่ายไม่ว่าจะเป็นมะเร็งใดๆต่อมลูกหมากนู่นนั่นเนี่ยนอนโรงพยาบาลกันฉ่ำรักษาตัวกันนานนะครับแล้วเผลอๆรักษาหายก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้เนี่ยผมว่า ดีที่สุดก็คือป้องกันตัวเองไม่ให้มันเป็นนั่นแหละครับ แล้ว1เทรนด์ที่ผมว่ากำลังมาแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นที่มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของ longevity นั่นเองครับ เรื่องของ longevity ผมว่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะได้ยินมากขึ้น เห็นภาพมากขึ้น ใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะเอาสรุปแบบง่ายๆที่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามจะดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองป่วยแล้วต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็เสียค่ารักษาแพงๆเนี่ย มันจะมี 6 ข้อหลักที่ทุกคนลองไปทำได้ครับ ก็คือกินดี ดื่มน้ำดี นอนดีนะครับ ออกกำลังกายให้ดี สังคมดี สิ่งแวดล้อมดีนะครับ ทุกคนลองไปเอา 6 หลักตัวเนี้ย six pillar ตัวนี้นะครับ ไปลอง search Google หรือถาม ChatGPT ถาม Gemini ก็ได้ครับว่ามันคืออะไรแล้วต้องปรับอย่างไรบ้าง ถ้าเราทำได้ 6 อย่างนี้นะครับ โอกาสห่างไกลโรคเหล่านี้ผมว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วเราอาจจะไม่ต้องไปใช้บริการยาเหล่านั้น ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาก็อย่าลืมไปดูสิทธิ์ดูอะไรของตัวเองด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นเบาะรองรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นครับ ทีนี้ครับบอกกับทุกคนก่อนเลยก็ได้ครับว่าเรื่องของสวัสดิการรัฐเรื่องของภาพรวมต่างๆ เหล่านี้เนี่ย จินตนาการได้เลยครับว่าภาพรวมมันจะมีแต่ลดลงไม่มีให้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับว่าด้วยเทรนด์เรื่องของประชากรเรื่องของคนทำงานที่มันน้อยลง คนที่จ่ายเงินเข้าระบบน้อยกว่าคนที่เบิกใช้งาน ดังนั้นภาพรวมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการข้าราชการประกันสังคม หรือแม้แต่บัตรทองนะครับมันก็จะมีแนวโน้มเรื่องของการจำกัดค่ารักษาพยาบาลสิทธิต่างๆเนี่ยที่มันมีแต่จะลดลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นพอมาถึงตรงนี้นะครับถ้าใครเป็นกังวลเรื่องของการป่วยโรคที่เขาจำกัดจริงๆสำหรับคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยการตัดสินใจทำพวกประกันโรคร้ายแรง ผมว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าประกันโรคร้ายแรงเนี่ยอย่างที่เรารู้ครับว่าโรคมันร้ายแรงดังนั้นโอกาสเกิดมันต่ำมากๆดังนั้นเบี้ยประกันนะครับมันจะค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับทุนประกันที่ได้รับอย่างเช่นประกันโรคมะเร็งตีกลมๆหลายๆค่ายรวมกันนะครับถ้าอายุประมาณ 35-40 เนี่ยผมว่าจ่ายประมาณ 2,000 ต่อปีนะครับได้ความคุ้มครองล้านหนึ่งผมว่ามันก็โอเคนะครับทุกคนถ้าเกิดเราเป็นโรคที่ค่ารักษาพยาบาลมันอั้นอยู่แล้วเราก็ถ้าตรวจเจอก็ได้เงินเหล่านี้เนี่ยมาจ่ายค่ายาจ่ายค่ารักษาเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะแล้วปีละ 2,000 เองครับหรือถ้าใครเป็นกังวลมากอาจจะทำทุนที่มันเยอะขึ้นหลากหลายประเภทมากขึ้นผมว่าก็ไม่เกิน 5,000 ก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดใครยังพอจะมีงบอีกสักนิดนึงนะครับผมว่าการแบ่งงบบางส่วนมาทำประกันที่เป็นประกันเหมาจ่ายแต่เป็นเวอร์ชันมินิเล็กๆแบบเหมาจ่ายอาจจะไม่ต้องแรงมากแบบ5ล้าน10ล้านอาจจะแค่ 200,000 300,000 500,000 นะครับมันก็ช่วยรองรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลได้ในวันที่เราป่วยเนี่ยเราก็อยากจะได้รับการบริการที่ดีมีโอกาสพักฟื้นอย่างน้อยนอนห้องเดี่ยวได้อะห้องคู่ก็ยังดีไม่ใช่นอนแบบเราแบบเสียงดังมีญาติเดินเข้าเดินออกห้องพัดลมเนี่ยครับมันพักฟื้นยากการมีประกันมันก็จะช่วยทำให้ภาพรวมตอนที่เราเข้ารักษามันดีมากขึ้นฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นครับหรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าการทำประกันมันเปลืองแล้วไม่อยากจะเสียเงินเปล่าไปฟรีๆนะครับจริงๆเคสของคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยการทำ self-insure เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเราลองไปดูส่วนต่างอย่างเช่นถ้าเราใช้ยาลอกเลียนบวกส่วนต่างที่เขาให้ cap จริงๆเนี่ยมันไม่ได้แพงมากจนถึงกับขั้นแบบจ่ายไม่ไหวนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็เยอะประมาณนึงดังนั้นผมก็รู้สึกว่าการทำ self-insure แล้วก็เก็บเงินเผื่อสภาพคล่องเหล่านี้เนี่ยลองไปคำนวณดูก็ได้ครับหาข้อมูลดูว่าถ้าเกิดป่วยขึ้นมาจริงๆแล้วเราดูแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่ป่วยมีโอกาสจะส่งทางพันธุกรรมมาได้แล้วเรามีโอกาสจริงๆเราอาจจะเก็บเงินสภาพคล่องบางส่วนนะครับเผื่อไว้เป็นส่วนต่างตรงนี้เก็บอาจจะ 200,000 หรือ 300,000 บาทแล้วนอนนิ่งๆไว้ในบัญชีเป็น เผื่อฉุกเฉินต้องใช้จริงๆเนี่ยเราจะได้เอาเงินก้อนนี้ออกมาใช้จ่ายได้ ผมว่าการ self-insure ก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรสำหรับคนที่เป็นข้าราชการนะครับทีนี้ครับถ้าจะโดยสรุปเลยว่าเมื่อกรมบัญชีกลางมีการเปลี่ยนสวัสดิการแบบนี้แน่นอนครับว่าข้าราชการตัวเล็กๆ แบบคนที่ฟังคลิปผมอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะไปปรับหรือว่าไปเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้ ดังนั้นผมว่าการปรับที่ตัวเราแล้วก็ปรับให้มันเข้ากับกฎระเบียบที่เปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีมากกว่านะครับดังนั้นผมแนะนำเลยว่าใครที่เป็นข้าราชการแล้วต้องใช้สิทธิ์เหล่านี้นะครับอย่างแรกคือไปเรียนรู้สิทธิ์ก่อนครับทุกคนว่าสิทธิ์เรามีอะไรบ้าง ขอบเขตในการใช้จ่ายได้อยู่ตรงไหน เวลาเบิกใช้จะได้ใช้ได้อย่างเต็มที่รักษาสิทธิ์ได้อย่างเต็มที่นะครับ อย่างที่ 2 คืออาจจะลองเพิ่มทางเลือกโดยการสำรองสภาพคล่องเผื่อไว้ กรณีที่ต้องป่วยขึ้นมาจริงๆ แล้วต้องสำรองค่าใช้จ่ายจะได้มีเงินใช้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปรูดบัตรกดเงินสดใช้บัตรเครดิตหรือว่ากู้นอกระบบมาก็จะเป็นภาระดอกเบี้ยแล้วก็อาจจะเข้าลูปหนี้ได้ การเตรียมเงินสดบางส่วนไว้เป็นทางออกที่ดีมากๆครับ อันที่3ครับก็คือการทำประกันอย่างที่ผมบอกเลยว่า เบี้ยมันไม่ได้แพงมากปีนึงอาจจะ2-3พันนะครับแต่มันได้ความคุ้มครองเป็นล้าน ตรวจเจอขึ้นมาจริงๆเอาเงินก้อนนี้สามารถมารักษาตัวเองได้ หรือว่าจะทำพวกประกันที่เป็นเหมาจ่ายดูเพิ่มเติมเนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร แล้วเอาแบบ size mini ก็พอครับเบี้ยปีนึงไม่หลักพันนะครับทุกคน 2-3 แสน มันก็ cover ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราจะต้องป่วยขึ้นมาจริง ๆ ตอนรักษากับคุณหมอครับลองหาทางเลือกกับคุณหมอดูว่าบางทีอาจจะไม่ต้องจ่ายยาตัวจริง แต่ว่าจ่ายยาที่เป็นตัวลอกเลียนเนี่ยราคามันต่างแบบว่าประหยัดกว่ากันเยอะนะครับ ซึ่งทางนี้ขึ้นอยู่กับทางเลือกนะครับว่าถ้าใครรู้สึกว่ายาที่มันเป็นแบบ ที่เขาเรียกว่ายาลอกเลียนพวกนี้แล้วรู้สึกไม่มั่นใจในคุณภาพกับผลข้างเคียง และต้องการใช้ยาตัวจริง ก็แน่นอนครับว่าถ้าเราทำ3อย่างข้างบนมาดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันหรือสำรองเงินได้ดี เราก็สามารถใช้ยาเต็มสิทธิ์ได้ แต่ถ้าเกิด 2 อย่างนี้ไม่ดีลองถามคุณหมอครับว่าเขามีทางเลือกในการรักษาอะไรบ้างเพื่อให้มันอยู่ในวงเงินค่ารักษาพยาบาลนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นเรื่องราวจากกรมบัญชีกลางที่เขามีการปรับลด แล้วก็ปรับสวัสดิการของทางข้าราชการเรื่องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลลดลงเล็กน้อยนะครับไม่แน่ใจว่าทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้าง หรือมีอะไรอยากพูดคุยคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับส่วนถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้ด้วยนะครับไว้ผมจะหาเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนๆแบบนี้น่าสนใจแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ